ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีคู่ผัวเมียครอบครัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่นำกันมาได้2-3 ปี พวกเขาทั้งสองฮักกันหลาย ผู้เป็นผัวชื่อว่าเสียง ส่วนผู้เป็นเมียนั้นชื่อว่าสวย พวกเขาทั้งสองอาศัยอยู่ตูบน้อยๆเก่าๆหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับแคมแม่น้ำเพราะอยู่เขตชนบทห่างไกลซอกหลีก การคมนาคมก็ยังบ่ทันไปฮอดไปถึง จังเฮ็ดให้ชาวบ้านในละแวกนี้มักจะอาศัยอยู่ใกล้กับแคมแม่น้ำและใช้เรือไปมาหาสู่กันเพื่อแลกเปลี่ยนซื้อขายตามภาษาคนที่อยู่ขอบเขตชนบทซึ่งว่าเสี่ยงกับสวยก็เช่นกันก็จะอาศัยแม่น้ำสายนี้ในการเพาะปลูกพืชผักเพื่อนำไปขายหรือว่าแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านและเวลาก็ได้ผ่านไปอีก2-3 ปีสวยผู้เป็นเมียก็ได้ถือพามานซึ่งก็เฮ็ดให้เสี่ยงผู้เป็นผัวดีอกดีใจหลายเมื่อเป็นแนวนั้นเสี่ยงจึงได้เอาอกเอาใจและทนุถนอมเมียของเขาหลายขึ้นกว่าเดิมจังเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองมีความสุขหลายแต่ก็น่าเสียดายหน้าแล้งปีนี้พัดแล้งจัดกว่าทุกปีเพราะว่าน้ำในแม่น้ำก็เริ่มแห้งขอดจังเฮ็ดให้พืชผักที่เสี่ยงกับสวยลงทุนปลูกก็ค่อยๆแห้งเหี่ยวตายจังเฮ็ดให้เสี่ยงกับสวยรับผลกระทบหนักจากภัยแล้งปีนี้และชาวบ้านก็เช่นกันบางคนก็ต้องปะไร่นาฮั้วสวนเพื่อไปทำงานอยู่ในเมืองใหญ่เพื่อไปรับจ้างใช้แรงงานและหาเงินที่ใดมาจุนเจือครอบครัวของพวกเขาซึ่งว่าเสี่ยงก็คิดแนวนั้นเช่นกันก่อนที่จะบอกกับสวยผู้เป็นเมียออกไปว่า
สวยปีนี้มันคือว่าแห้งแล้งหลายแท้พืชผักที่พวกเฮาปลูกไว้อยู่สวนก็เริ่มแห้งเหี่ยวตายหมดผมเลยคิดว่าจะไปทำงานอยู่เมืองใหญ่คือกับชาวบ้านคนอื่นเขาคุณสิว่าจั่งใด
สวยเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ได้เฮ็ดหน้าเศร้าก่อนจะตอบเสี่ยงออกไปว่า
มันกะสิดีอยู่บ่ล่ะ ดิฉันก็กำลังท้องอ่อนๆ คันสิไปนำคุณก็คงจะลำบาก
ก็ย้อนว่าคุณกำลังท้องอ่อนๆนี่ล่ะผมจึงอยากออกไปหาเงินจักหน่อยบักน้อยๆนี่มันเกิดมาละเฮาบ่มีเงินเฮาจะลำบากเอาไดเฮ้ย
ก็แล้วแต่คุณสิว่าดอก แต่ว่าคุณไปหาเงินอยู่เมืองใหญ่ก็ให้ระมัดระวังแหน่เด้อ แต่ว่าห้ามเด็ดขาด ห้ามไปติดสาวอยู่เมืองใหญ่เด้อ
เออนะผมไปเมืองใหญ่ผมจะหีบพาวเก็บเงินแล้วก็หีบพาวกลับไว้ใจผมได้
ดิฉันไว้ใจคุณอยู่แล้วล่ะ
ฉันตอนนี้ผมไปเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของก่อนเด้อเพราะมื้ออื่นว่าจะเข้าไปในเมืองตั้งแต่เช้า
เมื่อเว้าจบเสี่ยงก็ได้กะเกียมเครื่องของเพื่อที่จะออกเดินทางตั้งแต่เช้า เมื่อกะเกียมแล้วเสี่ยงกับสวยก็ได้พากันพักผ่อนเช้าวันถัดไปสวยก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อไปส่งเสี่ยงผัวของตนอยู่ท่าน้ำ
ผมไปก่อนเด้อคุณอยู่ทางผีก็ดูแลตนเองแน่เด้อเดี๋ยวคุณกับบักน้อยๆอยู่ในท้องเป็นหยังไป ผมก็คงอยู่บ่ได้เช่นกัน และผมสัญญาว่าจะพาวหาเงินและพาวกลับ คิดว่าอีก5-6 เดือน ผมก็คงหาเงินมาแบ่งเบาภาระให้ครอบครัวของพวกเฮาได้แล้ว
เออนะบ่เป็นหยังดอกดิฉันจะดูแลตนเองให้ดี เพื่อถ้าคุณกลับมาสิเว้าแล้วคุณไปก็ดีกว่าบ่ไปหั่นละดีกว่าจะอดตาย
สั่นผมไปละ
เมื่อขอบลากันแล้วเสี่ยงก็ได้ขึ้นเฮือฮับจ้างแล้วก็มุ่งตรงเข้าไปในเมือง และหลังจากที่เสี่ยงไปวิทย์แล้วความหวานซึ้งก็หายไป เพราะว่าสวยที่กำลังถือผ้าอ่อนๆก็ต้องได้อยู่คนเดียวตามลำพัง เพื่อรอท่าเสี่ยงผู้เป็นผัวของตนกลับมา และทุกๆมื้อสวยก็จะออกมารอท่าเสี่ยงอยู่ท่าน้ำเพื่อคล้องคอยวันเวลาที่ผัวของตนจะกลับมา และนี้ก็ผ่านไป 3-4 เดือนแล้ว และก็ยังอีก2 เดือนที่เสี่ยงผัวของตนคงจะกลับมา ก่อนที่สวยจะเว้าออกมาว่า
ท้องของดิฉันกำลังใหญ่ขึ้นมาแล้ว และก็ยังอีก2 เดือนก็คงจะฮอดเวลาเกิด อดเอาเด้อลูกอีก2 เดือนพ่อของลูกก็คงจะกลับมา และพวกเฮาก็จะได้อยู่นำกันสามพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุขตลอดไป
ตัดภาพมาที่เสียงเมื่อมาฮอดเมืองใหญ่เสี่ยงก็ได้เฮ็ดเวียกหนักอย่างมีความอดทน และก็เฮ็ดเวียกหนักทุกอย่างโดยบ่ได้รังเกียจเวียกแต่อย่างใดเพื่อที่ตนจะหาเงินให้ได้จำนวนหลาย เพื่อที่ตนจะได้เงินกลับบ้านไปหาลูกเมียของตน ที่กำลังรอถาตนอยู่ เสี่ยงมึงก็มาเฮ็ดเวียกได้หลายเดือนแล้ว และเงินมึงก็เก็บได้หลายแน่ละเด้และตอนนี้ข้อยก็ได้ยินเขาว่าเมียมึงกำลังถือพาท้องแก่ใกล้จะเกิดเต็มที่ละไดและเมียของมึงก็ได้มายืนรอท่ามึงทุกๆมื้ออยู่ท่าน้ำ
เออ อีก2 เดือนกูก็คงเก็บเงินได้เป็นก้อนแล้วพอให้ลูกเมียของกูสบายแหน่ ได้เข้ามาในเมืองทันที กูก็อยากหาเงินให้มันได้หลายๆแหน่ เพราะว่าอีก2 เดือนลูกของกูก็คงจะเกิดแล้ว กูก็คงบ่มีเวลามาหาเงินอีก
เออกะสั่นก็ตามใจมึง แต่ถ้าเป็นกูกูกลับแล้วป่านนี้เมียถือผ้าท้องแก่อยู่คนเดียวตามลำพังอีก บาดเจ็บไข้ไผสิเบิง
เออนะอีก2 เดือนก็คงจะบ่เป็นหยังดอก
นั่นล่ะครับเสี่ยงได้ข่มใจตนเองเพื่อตอบบิ๊กแบ็กผู้เป็นเพื่อน แต่ในใจตนเองแล้วนั้นก็คิดฮอดและเป็นห่วงเมียสุดที่ฮักของตนจนใจสิขาดแต่ด้วยความจำเป็นเสี่ยงจึงได้จำใจพยายามหาเงินให้ได้หลายก่อน เพื่อที่ลูกเมียของตนจะสบายในภายภาคหน้าและเวลาก็ได้ล่วงเลยมา2 เดือน สวยที่ถือผ้าทองแก่ใกล้จะเกิดเต็มทีก็ได้มายืนอยู่ท่าน้ำตามเคย เพื่อรอท่าผัวสุดที่ฮักของตนด้วยความหวัง ว่าผัวของตนนั้นจะกลับมาท่าตามถาคอยตามคอยจังเฮ็ดให้สวยน้อยใจ แล้วก็จินตนาการคิดไปเองว่าผัวสุดที่ฮักของตนอาจจะไปมีคนใหม่ ก่อนที่จะจ่มพึมพำคนเดียวออกไปว่า
เสี่ยงผัวสุดที่ฮักเอ๋ย นี่ก็6 เดือนแล้ว เสี่ยงคือบ่ทันเห็นกลับมา ดิฉันคิดฮอดเสี่ยงเหลือเกิน
และในขณะที่สวยกำลังจ่มพึมพำอยู่นั้น ก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ผ่านไปผ่านมา และเห็นว่าสวยที่ถือพาท้องแก่มายืนรอท่าผัวทุกมื้อทุกวัน ก็ฮู้สึกเป็นห่วง ย้านว่าสวยแม่มานท้องแก่จะเป็นหยังไป แต่ก็ซ่วยหยังหลายบ่ได้ ก่อนที่จะเว้ากับสวยออกไปว่า
สวยเอ๋ย นี่เอ็งก็ถือพาท้องแก่แล้ว บ่ควรออกมายืนรอท่าผัวด้นปานนี้ เดี๋ยวบ่สบายจะลำบากเอาได อีกบ่โดนบักเสี่ยงผัวของมึงก็คงจะกลับมาเองดอก
บ่เป็นหยังดอกลุง ดิฉันจะคอยเสี่ยงอยู่นี่ล่ะ
เออ เตือนมึงด้วยความเป็นห่วงแล้วได มึงควรกลับไปพักผ่อนแน่ เดี๋ยวเมื่อยเกิดเป็นลมเป็นแล้งไป สิเฮ็ดจั่งใด พวกกูแฮงอยู่ไกล สิซ่วยหยังมึงได้ทัน
บ่เป็นหยังดอกลุง ขอบใจเด้อที่เป็นห่วง ดิฉันจะรอท่าเสี่ยงกลับมาอยู่นี่ล่ะ
นั่นล่ะครับ ชาวบ้านได้เตือนสวยด้วยความเป็นห่วงตั้งหลายครั้งแล้ว แต่สวยก็บ่ฟังเลย ชาวบ้านจั่งบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใด จั่งได้เอาหมากไม้ที่เก็บมาจากสวนใหม่ๆให้สวย ก่อนที่จะเว้ากับสวยออกไปว่า
สวย ลุงซ่วยมึงได้เท่านี้แล้วเด้อ ลุงสิกลับก่อน มีหยังกะบอกเด้อ ลุงสิพาชาวบ้านมาซ่วย
เมื่อเว้าจบ ชาวบ้านที่มีความหวังดีก็ได้พายเฮือกลับ แล้วปล่อยให้สวยยืนอยู่คนเดียวตามลำพัง สวยยืนรอท่าผัวของตนจนฮอดค่ำ และในขณะที่สวยกำลังยืนรอท่าผัวของตนอยู่นั้น ก็ได้เกิดสิ่งที่บ่คาดคิด เพราะโดยความที่สวยยืนเป็นเวลาโดน จั่งเฮ็ดให้สวยเป็นวินหน้ามืดตาลาย และแขนขาตนตัวก็สั่นซาไปหมด ก่อนที่สวยจะตกลงไปในน้ำ เมื่อสวยตกลงไปในน้ำแล้ว สวยก็ซ่วยตนเองหยังบ่ได้ และโชคฮ้ายชาวบ้านก็บ่ได้ผ่านมาแถวนี้ เพราะว่ามันมืดค่ำหลายแล้ว สุดท้ายสวยก็ต้องขาดใจตายพร้อมลูกอยู่ในท้อง เป็นผีตายทั้งกลมไปในที่สุด เว้ามาก็เป็นตาสงสารสวยเนาะครับเนาะ ที่รอท่าผัวจนตนเองกลับต้องมาตาย เช้าวันถัดไป ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาตามแม่น้ำ เพื่อไปมาซื้อขายก็ได้มาพบศพของสวย ที่นอนตายพูอยู่เทิงหน้าน้ำ บ่อนที่สวยยืนรอท่าผัวโดยบ่ยอมไหลไปทางใด ชาวบ้านเมื่อเห็นแนวนั้นก็ตกใจและย้านกลัวสุดขีด ก่อนที่จะฮ้องเสียงดังด้วยความตกใจออกไปว่า
เฮ้
อีสวยเมียบักเสี่ยงเป็นผีตายทั้งกลม เมื่อสวยตายไปแล้วชาวบ้านก็ได้จัดพิธีงานศพให้สวย โดยเอาศพของสวยไปฝังไว้อยู่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านทำพิธีงานศพแล้ว ด้วยความฮักและจิตใจยังเป็นห่วง เสี่ยงผู้เป็นผัว วิญญาณของผีนางสวยจึงได้วนเวียนและปรากฏให้เห็นอยู่ท่าน้ำเป็นประจำ แล้วก็จ่มหาผัวของตนตลอดเวลา
เสี่ยงผัวสุดที่ฮักของสวย ปานใดเสี่ยงจะกลับมา ดิฉันคิดฮอดเสี่ยงเหลือเกิน
บิ๊กแบ็กที่กลับมาแต่ทำงานก่อนเสียง บิ๊กแบ็กกลับมาบ้านโดยขี่เฮือผ่านท่าน้ำของเสียง เมื่อมาฮอดก็เป็นเวลามืดพอดี เมื่อบิ๊กพายเฮือเข้าไปไกลๆ บิ๊กแบ็กก็ต้องได้อ้าปากค้าง เพราะบิ๊กแบ็กได้เจอเข้ากับสวยผีตายทั้งกลมพอดี ก่อนที่สวยผีตายทั้งกลมจะได้ถามบิ๊กแบ็กออกไปว่า
อ้ายบิ๊กแบ็กเอ๋ย เห็นเสี่ยงผัวของดิฉันบ่ เสี่ยงไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมือง ป่านนี้ยังบ่ทันกลับมา ดิฉันคิดฮอดเสี่ยงเหลือเกิน
บิ๊กแบ็กเมื่อเห็นแนวนั้นก็ตกใจและย้านกลัวสุดขีด ก่อนที่จะฮีบฟ้าวพายเฮือหนีอย่างบ่คิดชีวิต เมื่อบิ๊กพายเฮือหนีหวิดแล้วก็ได้มีชาวบ้านที่เคยเอาหมากไม้ให้สวย ที่กำลังกลับมาแต่สวนก็ได้มาพบกับสวยผีตายทั้งกลม ฮ้องถามออกมาว่า
ลุงผ่านมาทางนี้ บ่เห็นเสี่ยงผัวของดิฉันแน่บ่
ชาวบ้านเมื่อเห็นแนวนั้นก็ย้านกลัวสุดขีดจนตนตัวแข็งไปหมด ก่อนที่จะกระโดดออกจากเฮือแล้วลอยน้ำหนีไป นั่นล่ะครับ เรื่องนางสวยผีตายทั้งกลมหลอกชาวบ้านได้โด่งดังและซาลือไปไกลทั่วหมู่บ้าน จั่งเฮ็ดให้ชาวบ้านต่างก็พากันย้านกลัว บ่กล้าแม้จะผ่านไปทำมาค้าขายหรือไปไฮ่ไปสวน ในเวลากลางวันหรือว่ากลางคืน ตัดภาพมาที่เสียงที่กำลังมาแต่หาเงินอยู่เมืองใหญ่ ด้วยความดีใจและคิดฮอดลูกเมียหลาย เสียงเมื่อมาฮอดก็เป็นเวลามืดค่ำพอดี จั่งบ่ได้พบกับชาวบ้านหรือหมู่เพื่อนคนใดเลย เพราะบริเวณท่าน้ำของสวยนั้น หลังจากที่สวยได้ตายไป ด้วยความเฮี้ยนของสวยผีตายทั้งกลม จั่งเฮ็ดให้บ่มีชาวบ้านคนใดกล้าเข้าไปใกล้หรือผ่านไปผ่านมาใกล้ท่าน้ำของสวยเลย เสียงเมื่อมาฮอดก็เห็นเมียของตนยังถือพามานอยู่ ยืนรอท่าตนอยู่ท่าน้ำ จั่งเฮ็ดให้เสียงฮู้สึกแปลกใจหลาย แต่ความจริงเมียของตนต้องเกิดมาแล้ว แถมชาวบ้านที่พายเฮือมาส่งก็ทำท่าย้านกลัว แล้วก็ฟ้าวกลับคือกับว่าย้านหยังบางอย่าง แต่โดยความที่คิดฮอดเมียและลูกหลาย จั่งเฮ็ดให้เสียงลืมคิดเรื่องนี้ ก่อนที่สวยเมียของตนจะเว้าออกมาว่า
เอาพี่มาฮอดแล้วบ่ดิฉันดีใจหลายที่คุณกลับมาดิฉันคิดว่าคุณจะไปมีใหม่แล้ว
ผมก็คิดฮอดคุณเช่นกัน และด้วยความที่เวียกมันหลาย และเงินก็พอหาได้ ผมจึงเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อหาเงินมาให้คุณกับลูก ผมจึงกลับมาช้าแน่นี่ล่ะ
โอ้ดิฉันดีใจหลายที่คุณยังบ่ลืมฉัน
สิให้ผมลืมได้จั่งใด ผมอยู่พูนบ่มีมื้อใดที่ผมบ่คิดฮอดคุณกับลูก ว่าแต่นี่คุณก็ถือพามาใกล้9 เดือนแล้ว เป็นหยังลูกของเฮาคือยังบ่ทันเกิดจักเทื่อ
สวยเมื่อได้ยินเสียงผัวของตนถามแบบนั้น ก็ได้เฮ็ดหน้าเศร้าก่อนที่จะตอบเสียงผู้เป็นผัวออกไปว่า
สิทันฮอด9 เดือนได้จั่งใดดิฉันถือพาหากะได้7-8 เดือน คุณลืมไปแล้วบ่สมพ่อละคุณจึงกลับมาหาดิฉันช้าแบบนี้ดิฉันว่าคุณต้องไปมีคนใหม่อย่างแน่นอน
จ้ากลับเฮือนดีกว่าสงสัยผมจะลืมอหลีหันละมายื่นโสกันแบบนี้ เดี๋ยวยุงกัดบ่เอาใด
เมื่อเว้าจบพวกเขาทั้งสองก็ได้พากันเมือเฮือน เมื่อเมือฮอดเสี่ยงก็ได้อยู่กินกับสวยเป็นเวลาโดน โดยที่เสี่ยงบ่ฮู้เลยว่าเมียของตนนั้นได้กลายเป็นผีตายทั้งกลมไปแล้ว สวยก็ได้ดูแลบัวระบัดเสี่ยงผู้เป็นผัวเป็นอย่างดี ซึ่งว่าสวยนั้นก็ได้พยายามเฮ็ดทุกอย่างเพื่อบ่ให้เสี่ยงผัวของตนฮู้หรือออกไปมาหาสู่กับชาวบ้าน เพราะว่าย้านวันหนึ่งผัวของตนจะฮู้ความจริง และเสี่ยงก็เชื่อใจเมียเพราะฮักเมียหลายชาวบ้านเมื่อเห็นเป็นแนวนั้นก็รู้สึกเป็นห่วงเสียง และก็พยายามที่จะบอกเสี่ยงตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ก็บ่มีโอกาส เพราะว่าเสี่ยงนั้นได้อยู่กับสวยผู้เป็นเมียตลอดเวลาชาวบ้านจึงได้จับกลุ่มเพื่อซอกหาวิธีทาง ที่จะช่วยเสี่ยงออกจากนางสวยผีตายทั้งกลมให้ได้ บักเสี่ยงนี่มันบ่ฮู้อหลีบ่ว่าเมียของมันตายเป็นผี มันจะได้อยู่กับอีสวยเมียผีของมันได้ และไอ้เวอร์เด้ว่าจังได
ห้วยกูสิฮู้จักบ่บักเสี่ยงมันก็สิบ่ฮู้คือกันหั่นล่ะคันมันฮู้ไผสิไปอยู่กับผีได้น้อมึงก็สร้างถาม บักต้อยเด้ว่าจังใดโอ้ย บักเสี่ยงมันก็สิบ่ฮู้อหลีดอกว่าเมียมันตายไปแล้ว เพราะว่าเมียของมันเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อบ่ให้บักเสี่ยงฮู้ขนาดว่าผัวมันมาสิมีเวลาไปหลิ้นนำเพื่อนบ้านก็ยังบ่มีก็ย้อนว่าเมียผีของมันหั่นล่ะคุม
และพวกเฮาสิมีวิธีแนวใดเพื่อไปบอกมักเสี่ยงว่าเมียของมันตายแล้ว โดยที่บ่ให้เมียผีของมันฮู้
โอ้ย กูก็บ่ฮู้เด้อขนาดเฮือนของมันพวกเฮายังไปไกลบ่ได้แต่จังใดพวกเฮาก็ซอกหาวิธีทางช่วยบักเสี่ยงให้ได้ ถ้าปะไว้โดนบักเสี่ยงก็คงจะกลายเป็นผีตามผีอีสวยเมียของมันไป
หรือว่าพวกเฮาสิติทำทาไปหลินนำบักเสียง แล้วก็หาโอกาสบอกบักเสียงถ้าเมียมันเผลอ
โอ้ย มึงก็สร้างเว้าเนาะไผสิกล้าไป แม่นแล้วกูจะบ่ไปเด็ดขาดใดกูยาน ถ้าพวกมึงบ่ยานพวกมึงก็ไปโลดเด้อ
ก็มีแต่วิธีเดียวนี่ใดที่พวกเฮาจะบอกมักเสี่ยงได้หรือว่าไอ้เวิร์กับไอ้โต้ยมี เมื่อสนทนากันแล้ว พวกเขาทั้งสามก็ได้ตัดสินใจไปหลินน้ำเสียง เพื่อที่จะบอกให้เสี่ยงหูว่าเมียของเสี่ยงนั้นตายเป็นผีไปแล้วพ่อไปหอด
ไปจังใดมาจังใดพวกคุณสามคนจึงได้มาเล่นน้ำผม
โอ้ยก็มาหลินน้ำมึงหันละนับแต่กลับมาแต่เฮ็ดเวียกอยู่เมืองใหญ่กูก็ยังบ่ได้มาหลินน้ำมึงจักเทื่อ
แม่นแล้วกูถือป้ามาสามโตเอาให้เมียมึงไปปิ้งเบิงบักเสี่ยง สงสัยมื้อนี้พวกเฮาสามคนสิได้พักท้องนำบักเสี่ยงละแม่นบ่บักต้อยบักบีก
กะสิเป็นหยังเฮ้ยไปปิ้งป้าให้แน่เบิงมื้อนี้หมู่คู่มาเล่นน้ำสงสัยสิได้โซกันยาว
โอ้ได้ดิฉันจะไปปิ้งให้เอง
เมื่อเว้าจบสวยก็ได้เอาป้าไปปีงซึ่งก็เฮ็ดให้บิ๊กพร้อมด้วยพรรคพวกได้โอกาสดี ที่จะบอกให้เสี่ยงหูว่าเมียของเสี่ยงนั้นตายเป็นผีทั้งกลมไปแล้ว เสี่ยงมึงพังเด้อเสี่ยวกูจะบ่เว้าอ้อมค้อมแล้ว เมียของมึงนั่นตายไปแล้ว ตอนนี้มึงใช้ชีวิตอยู่กับผีมึงฮู้แล้วบ่เสี่ยงเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ฮู้สึกโมโห ที่บิ๊กแบ็กนั้นเว้าให้เมียของตนที่ต้นอยู่กินนำกันมาโดน เมียของต้นสิเป็นผีไปได้จังใดก่อนที่จะตอบบิ๊กแบ็กออกไปว่า
บิ๊กมึงเว้าอีหยังเมียของกูสิตายไปได้จังใดกูก็อยู่กินกับเมียกูอยู่ทุกๆมื้อ
แม่นละบักเสี่ยงบักบิ๊กแบกมันบ่ได้ตัวมึงดอก เมียของมึงตายไปแล้วอาหลี เมียของมึงตายตกน้ำมึงบ่สังเกตบ่เมียของมึงถือผ้ามาเป็นปีแล้ว แต่เมียของมึงหันตียังบ่เกิดลูกจักเทือซึ่งแตกต่างจากมนุษย์เฮาหลาย แม่นแล้วบักเสียงที่พวกกูมาหามึงในมื้อนี้ก็พอที่จะมาบอกเรื่องนี้กับมึงนี่ล่ะตอนที่มึงบ่ทันมาเมียของมึงก็ได้เลาะหลอกชาวบ้านทั่วไป จนบ่มีชาวบ้านคนใดกล้าผ่านไปผ่านมาที่ท่าน้ำของเมือง
แม่นแมนเซียวถามมึงบ่เสือถามเมียมึงเผลอมึงก็ลองก้องโกนแล้วซองมึงว่าเมียของมึงยังจะเป็นคนอยู่บ่
พวกมึงเว้าอีหยังกูจะบ่เชื่อพวกมึงเด็ดขาดคันพวกมึงสิมาเว้าเรื่องนี้พวกมึงอย่างนี้ไปทางใดกะหนีใด
บักเสี่ยงมึงต้องเชื่อพวกกูได้ว่าเมียของมึงตายไปแล้ว เมียของมึงตายไปแล้ว
แม่นบ่ดิฉันตายไปแล้วบ่อ้ายเหวอ
บิ๊กพร้อมด้วยพรรคพวกเมื่อเห็นแนวนั้น พวกเขาทั้งสามก็ตกใจและย่านกลัวสุดขีด ก่อนที่พวกเขาทั้งสามจะพากันแล่นหนีกระเจิดกระเจิงไปทางไผทางมานเมื่อพวกเขาแล่นไปวิทย์แล้ว สวยผู้เป็นเมียก็ได้เฮ็ดหน้าเศร้าก่อนที่จะเว้ากับเสี่ยงออกไปว่า
เสี่ยงคุณกะเชื่อกลุ่มคนเหล่านั้นบ่ว่าดิฉันตายไปแล้ว
บ่ผมบ่เชื่อพวกมันดอก พวกมันเคยอ้ำเคยหยอกผมอยู่ประจำและเมียสุดที่ฮักของผมจะตายไปได้จังใดเมียของผมก็ยืนอยู่ต่อหน้าของผมนี่แด
หรือว่าคุณสิเชื่อกลุ่มคนพวกนั้นซั่นดอก
บ่ดอก ผมจะบ่มีวันเชื่อพวกนั้น ผมสัญญาว่าผมจะฮักและจะอยู่กับคุณตลอดไป
สวยเมื่อได้ยินแนวนั้นก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย หลังจากนั้นท้องฟ้าก็มืดค่ำและทั้งสองก็ได้พากันเข้านอนพอตกเดิกเสี่ยงก็รู้สึกว่าตนเองนั้นนอนบ่หลับจังได้ไปนั่งอยู่ข้างป้อมเอี่ยม เสี่ยงได้นั่งทบทวนเรื่องเล่าแปลกๆหลายอย่าง และคำเว้าของบิ๊กเสี่ยงจึงได้พิสูจน์โดยการเฮ็ดตามสิ่งที่บิ๊กแบ็กบอกว่าเมียของตนนั้นจะกลายเป็นผี เมื่อทบทวนเรื่องเล่าแล้วเสี่ยงก็ได้ก้องโกนแล้วซองเบิงเมื่อเสี่ยงซองเบิงแล้วเสี่ยงก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะว่าเมียของตนนั้นได้ตายกลายเป็นผีไปแล้ว เสี่ยงเมื่อเห็นแนวนั้นก็ย่านกลัวต้นตัวก็สั่นซ่าไปหมด เมื่อเสี่ยงตั้งสติได้เสี่ยงก็ได้หีบเผาแล่นหนีอย่างบ่คิดชีวิตผีนางสวยเมื่อหูโตก็หูได้ทันทีเลยว่าผัวของตนนั้นหนีไปแล้วจึงได้ออกตามหาเสี่ยงผัวของตนด้วยความอาฆาตแค้นเสี่ยงได้แล่นซัดเซพเนจรด้วยความย่านกลัว ก็ได้มาพบกับบิ๊กแบกกับพรรคพวกที่กำลังจับกุมโสการบิ๊กแบกเห็นว่าเสี่ยงแล่นตาตีตาล้นมาบิ๊กแบกก็ฮู้ได้ทันทีเลยว่าเสี่ยงนั้นฮู้ความจริงแล้วก่อนที่บิ๊กแบกจะเว้ากับเสี่ยงออกไปว่าเสี่ยงมึงแล่นตาตีตาล้นมาแบบนี้มึงฮู้แล้วบ่ว่าเมียของมึงเป็นผี
แม่นแล้วกูฮู้ความจริงแล้ว และตอนนี้ผีเมียของกูกำลังแล่นไล่ตามกูมา
บิ๊กแบกกับพรรคพวกเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ตกใจและย่านกลัวสุดขีดก่อนที่พวกเขาทั้งสี่จะแล่นไปเฮือนของหมอผีพ่อไปหอดหมอผีครับหมอผีช่วยพวกผมด้วยเมียผีของหมักเสี่ยงไล่ตามพวกผมมาพวกมึงบ่ต้องเว้าที่กูเห็นพวกมึงแล่นตาตื่นมากูกะฮู้โลดว่าพวกมึงแล่นหนีผีอีสวยเมียมักเสี่ยงอยู่เพราะว่าอีสวยเมียบักเสียงมันได้เป็นผีตายทั้งกลมมันจังเหียนและอาฆาตแค้นแบบนี้ถ้ามันนำพวกมึงฐานพวกมึงจะถูกหักคอตายหมด
แล้วพวกเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะหมอผี
บ่ต้องย้านกูเกียมหับมือกับผีตายทั้งกลมเมียของมึงเรียบร้อยแล้วและผีเมียของมึงจะบ่เฮ็ดหยังพวกเจ้าได้เดี๋ยวกูจะปราบมันเองเมื่อเว้าจบหมอผีก็ได้พาเสี่ยงพร้อมพรรคพวกพอไปฮอดหมอผีก็ได้ทำพิธีก่อนที่จะเว้ากับเสี่ยงพร้อมด้วยพรรคพวกออกไปว่าห้ามพวกมึงออกจากสายสิญจน์นี่เด็ดขาดถ้าพวกมึงออกจากสายสิญจน์นี้กูจะบ่รับประกันชีวิตของพวกมึงอย่างเด็ดขาดเมื่อเว้าจบนางสวยผีตายทั้งกลมก็ได้ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าของหมอผีก่อนที่จะเว้ากับหมอผีออกไปว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกมึงกล้ามายุ่งเรื่องของครอบครัวของกู สงสัยพวกมึงอยากลองดีติ
กูบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวมึงดอก แต่มึงมันเป็นผีสิอยู่ร่วมกับคนได้จั่งใด เป็นผีก็ต้องอยู่ส่วนผีติ
กูบ่สนไผมายุ่งกับครอบครัวของกู กูจะฆ่าทิ่มให้หมด
เมื่อเว้าจบ สวยผีตายทั้งกลมก็ได้ยื่นมือไปดึงเอาสายสิญจน์ หมอผีเมื่อเห็นแนวนั้นก็สะท้านย้านกลัว ก่อนที่จะเว้าออกมาว่า โอ้ ขนาดหนอ สายสิญจน์ยังเฮ็ดหยังมึงบ่ได้ กูไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย หลังจากนั้นเสี่ยงกับพรรคพวกก็ได้แล่นไปคนละทิศละทาง ผีนางสวยเมื่อเห็นแนวนั้นก็ได้แล่นไล่ตามผัวของตนไปอีก เสี่ยงแล่นจนมาฮอดวัดดอนตอม ซึ่งก็มีหลวงพ่อกำลังสวดมนต์อยู่พอดี เสี่ยงจึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือนำหลวงพ่อว่า
หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยผมด้วย ผีนางสวยเมียของผมได้ไล่ตามผมมา ช่วยผมด้วยหลวงพ่อ
เสี่ยงเอ๋ยกลับมาหาดิฉันเถิดนา ดิฉันคิดฮอดเสี่ยงเหลือเกิน
หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้ว โยมสวย โยมสวยได้ตายไปแล้ว คนกับผีอยู่นำกันบ่ได้ดอก
หลวงพ่อบ่ต้องมายุ่งกับครอบครัวของดิฉัน
กูบ่ยุ่งบ่ได้ดอก ถ้าปล่อยไปก็จะเฮ็ดให้กรรมของโยมสวยยิ่งเพิ่มขึ้น ขอให้โยมสวยหยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้ว จงอโหสิกรรมให้กันและกันเถิด หลวงพ่อสิให้บักเสี่ยงบวชเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้อีกทางหนึ่ง สาธุ สาธุ สาธุ
นางสวยผีตายทั้งกลมเมื่อได้ยินแบบนั้นก็สงบลงและใจอ่อนขึ้นมาทันที จากผีนางสวยที่มีหน้าตาโหดร้าย ก็ได้กลายเป็นสวยที่มีหน้าตางดงาม ยืนยิ้มให้เสียงก่อนที่จะเว้ากับเสียงออกไปว่า
เสี่ยงเอ๋ยดิฉันฮักคุณหลายถึงจะตายเป็นผี ดิฉันก็ยังฮักและจะรอคุณกลับมา และถ้าชาติหน้ามีจริง ดิฉันขอเกิดมาเป็นคู่กับเสี่ยงอีกเด้อ และดิฉันจะหมั่นทำบุญกุศลหลายๆ
เสี่ยงเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ได้เฮ็ดหน้าเศร้าและรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่สวยผู้เป็นเมียและลูกของตนต้องมาจากไป ก็เพราะความฮักและความคิดฮอดอันบริสุทธิ์ก็ได้มาจากไปโดยที่ตนเองก็ช่วยหยังบ่ได้ก่อนที่เสี่ยงจะเว้ากับสวยเมียของตนออกไปว่า
สวยเมียสุดที่ฮักเอ๋ยผมต้องขอโทษนำหลายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นผมนี่ล่ะเป็นคนผิดเอง เป็นเพราะผมเองไปหาเงินเป็นเวลาโดน จั่งเฮ็ดให้เจ้าคองคอย จนคุณและลูกต้องมาจากไปในเวลาเดียวกันแบบนี แต่ผมเองก็ช่วยหยังบ่ได้ จั่งเฮ็ดให้ความฮักของครอบครัวเฮาต้องมาจบแบบนี้ แต่ถึงว่าเมียสวยสุดที่ฮักจะจากไปแล้วก็ตาม แต่สวยเมียสุดที่ฮักก็จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป และถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เฮาทั้งสองได้กลายมาเป็นคู่ครองกันอีก และขอให้สวยไปดี ไปอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นเด้อ
เสียงผัวสุดที่ฮักเอ๋ย เป็นเพราะวาสนาของดิฉันมีน้อย ดิฉันจั่งได้จากคุณไปไวแบบนี้ และบ่ว่าจั่งใดดิฉันก็จะรอท่าคุณอยู่ชาติหน้าพุ้นเด้อ ขอให้คุณดูแลตนเองให้ดีเด้อ
เมื่อเว้าจบ สวยก็ได้สลายหายไปท่ามกลางสายตาของเสียง
เสี่ยงเอ๋ย เมียของมึงฮักมึงอาหลีเด้อ นางจั่งได้เฮ็ดทุกอย่างและรอท่ามึงจนถึงขนาดนี้ และแต่นี้ต่อไปนางสวยเมียของมึงจะบ่มารบกวนมึงอีกแล้ว และจะบ่มีหยังยุ่งเกี่ยวกันได้อีก
เสี่ยงเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ยิ่งรู้สึกผิด เพราะสวยและลูกต้องมาตายย้อนความฮักและความเป็นห่วงตนแบบนี้ โดยที่ตนเองนั้นบ่ได้ฮับรู้และบ่ได้ช่วยหยังเลย หลังจากนั้นเสี่ยงก็ได้ออกบวชเพื่ออุทิศบุญกุศลและส่งบุญไปให้สวยเมียสุดที่ฮักของตน เพื่อให้สวยไปอยู่ภพภูมิที่ดีและมีความสุขตลอดไป จบบริบูรณ์